เกิดในครอบครัวระดับบานกลางและแค่ชีวิตมันรักอยู่ในคุกนะเพื่อความรักของมัน มันก็เลยต้องทำทุกอย่าง มาในละพันเสียมาบอกคอนโดละกว่าจะได้สู่ระดับไอโฟนกูรักจริงๆเธอเลยจัดเสียถ้ากู หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า ที่เธอบอกเสียไปในเงินในค้างเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งงานไหม ฉันก็จะโหดเกินไป โหดเกินไป กับคนคนหนึ่ง เมียต่อไปที่มาไฮโซละไปด้วยรถที่พุ่งทางตัวอ่อนมาต้อง บอกตัวจอนมันดี ถ้าอยากไปเลือกเองที่ก็ดีและได้ตัวเครื่องบินถ้าไม่อยากบินฟรี ก็ไปหาเวอร์ไป หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า ฉันจะบอกเสียไปในเงินในค้างเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งงานไหม ฉันก็จะโหดเกินไป โหดเกินไป กับคนคนหนึ่ง หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า ที่เธอบอกเสียไปในเงินในค้างเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม ฉันก็จะโหดเกินไป โหดเกินไป หัวใจ ของคนคนหนึ่ง เพลงนี้หลายคนน่าจะรู้จักนะฮะคิดอะไรอยู่ครับผม เธอจงกลับมาวัดใจ เอาความใจกลับไป ก็เอามาเอา อย่างไรฉันก็ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ ตรงมาก็เห็นเล่นได้ ต้องการอะไรหรือเปล่า ต้องเป็นมากี่โมงเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นฉันก็พอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันบอก รู้นะ รู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเสน่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ เธอมาก็เห็นเล่นได้ ต้องการอะไรหรือเปล่า ต้องเป็นมากี่โมงเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ ทำแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นฉันก็พอรู้ทันเธอมีแผนการ ก็แววตามันบอกก็เอง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเสน่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ แถวนี้มีสาวสามสิบบ้างไหมเอ่ย ขอเสียงสาวสามสิบหน่อยได้ไหมครับผม อ่ะร้านนี้เด็กพวกปี ขอเสียงสาวสามสิบเยียบสิ อ่ะ อย่าลอกตัวเองนะครับอย่าลอกตัวเองว่าหน้าตาเลย
เด็กสาว <laughs> บางคนโกหก อายุตัวเองนะฮะ พี่หนึ่งครับ
ครับ
เราเล่นเพลงมันๆมารู้สึกว่าสองสามเพลงแล้วนะฮะ
ครับ
คนอื่นด้านนอกไม่รู้นะฮะรู้สึกว่าพี่บ่าวหน้าเวทีเนี่ยหลับไปหลายยกแล้วนะฮะ พี่ครับข้างๆช่วยปลุกแกหน่อยฮะ
แล้วแล้วทีนี้จะทำอะไร
ช่วยปลุกแกหน่อยครับตอนนี้เอ็นไปแล้วครับเอ็นไปแล้วเอ็นไปแล้ว
อ๋อ โอ้
เอ็นไปแล้วฮะเอ็นไปแล้วโอ้โห
โอ้ย
ไปด้านหลังแล้วฮะไปด้านหลัง ปูสามชาไปปูสามชาไปสามชา
แต่แต่แต่อย่างโบลเลยจ้อง
เอาเอ็นไปแล้วเอ็นไป พี่โอ้โห
แกมัวนะของแกเว้ย
พี่ครับช่วยดูแลแกหน่อยฮะช่วยดูแลแกหน่อยรู้สึกว่าแกจะพักผ่อนน้อยนิดนึง พี่ครับพี่ครับโอ้แกตื่นแล้วแกตื่นแล้ว
อ่ะโอ้โหแกตื่นแล้วแกตั้งแล้ว แกตั้งแล้ว
แกตื่นแล้วพี่ครับโอเคไหมครับพี่ โอเคไหมครับ โอเคนะพี่
โอเคโอเคโอเค
ผมเป็นห่วงนะฮะพี่ครับพี่บ่าวครับช่วยดูแลแกหน่อยนะฮะเดี๋ยวแกตกเก้าอี้ขึ้นมาแล้วเก้าอี้ไม่มี พักผ่อนบ้างนะพี่เนาะ นะพี่เนาะตอนกลางคืนอ่ะอย่าไปอาโหมมันเยอะ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะใครอายุสามสิบบ้างขอเสียงหน่อยเออ เขาบอกว่าอายุสามสิบเขาไม่ได้หมายความว่ายังแก่
โอ้ตาละน้องเอ้ยพี่มานั่งมาตา ถ้าน้องอายุสามสิบสามสิบก็ยังสวย แต่อย่าเติมหลังละน้องเอ้ยข้าวจากละข้าวยังขโมย ยิ้มสวานสะด้วยตาด้วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อแม่มืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแม่แจ๋วจะจนหน้า ตี แต่น้องสาวที่กันละน้องเอ้ยมามันเอาสองสาม โชว์แม่แก้มสองสิบสามสิบดูสิ ยังสวย โชว์ใครจะเชื่อว่าแม่มืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแม่แจ๋วจะจนหน้า ตี แต่น้องสาวที่กันละน้องเอ้ยมามันเอาสองสาม โชว์แม่แก้มสองสิบสามสิบดูสิ ยังสวย ใครว่าสาวสามสิบไม่สวยนะฮะ สาวสามสิบเลยผมเรียนช่วยไปพุ่มหน้าตาจบสาวสามสิบเลย
อ้าว
โอ้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นอะไรขึ้นมาวะเนี่ย
ไม่ได้ หลบที่แป๊บ
เออ <laughs> อ่ะคืนนี้นะฮะงานสองทะเลเป็นคืนที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาเรื่อยๆนะเดินอย่างเดียวฮะ
ก็หลายคืนแล้วนะครับ <laughs> เมื่อคืนนะครับ
เดิน
เมื่อคืนเมื่อคืนที่เล่น
ครับเมื่อคืนยังไง